เออแม่บังคับ
อ๋อ
เออไปรำกุ๊กไก่
จำได้เลยตอนเด็กทำไมเด็กต้องยิ้มอย่างนี้วะ
ไปรำกุ๊กไก่ไปรำกุ๊กไก่บนเวที
ไม่คือกลัวลิปติดฟัน
โอ้ตลอดเลยอ่ะยิ้มสิลูกยิ้มสิลูก
ต้องใส่แก๊ปแก๊ป
กันชนหน้ากันชนหน้ามันดันออกมาเปล่า
มันอยู่ในถุงใหญ่
แปะตรงเนี้ย
เต้นได้แต่ท่าเดียว ไอ้น้ำมาบอกแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ
มีแก๊ปเป็น
อยู่นี่แล้วคนอื่นเขาเปลี่ยนท่าขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าไอ้น้ำก็อยู่แต่ท่านี้ น้าเปลี่ยนท่าสิ สักหน่อยจะหลับแล้วจะ น้ำอายเขาพูด
ถ้าเป็นเนสล่ะ
ขึ้นยังขึ้นยังถ้าเป็นเนสท่าไหน
ถ้าเป็น เต้นแรงกว่าเพลง อันนี้เพลงอะไรเนี่ย
ไม่ไม่คนอื่นเขายังไม่ถึงเขายังไม่ถึง
ไม่ใช่แฟนจ๋า
step นี้เน็ตไปแล้ว
มีสาวรำวงแล้วเนี่ย
สาว
อ่ะของเล่นไปเล่นบนคนละอัน
อะไรอ่ะ
เขาฝากมาให้เนี่ยแถวๆนี้แหละ แถวๆเนี้ยของไว้อะ
มาตูมอะไรแถวนี้
ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจะเอาขึ้นกำแพงแล้ว
อันนี้มันรถไต่ถังนะนะ
ขันดิขันดิ
นี่มันไก่ฟ้านี่บินได้ด้วย
บินไหม
ทำไมต้องมีเสียงด้วยอ่ะเหมือนรถไถเลย
ก็มันมีเสียงไก่ไง
ก๊อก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 ไง
มันไม่ใช่เสียงรถค่ะมันไม่ใช่เสียงไก่แล้วเนี่ยเหมือนเสียงจะสตาร์ทมอไซค์เลย
เสียงไก่ ก๊อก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 
ไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ทุกอย่าง
ไอ้ปืนเมื่อวานอ่ะสตาร์ทมอไซค์ได้เลยอ่ะ อยู่งานไหนเลย
อะไรนะ
มันอยู่งานไหนเลย
ซื้อแต่ของเล่นน่ะ
ปะ ไปนะจะไปยัง
อะไรอ่ะ
อืม อ่า